ถ้าผมเป็นแบบนั้นน่ะผมติดคุกแต่สามวันละ มันจะยืดเยื้อทำไมเป็นเวลาเป็นสิบปี มันจะมามันจะมาเรียกร้องความเสน่หาความสนใจทำไมเรื่องราวเป็นสิบปี คิดสติวิเคราะห์แยกแยะ อยากได้เท่าไหร่อยากนู่นอยากนี่อยากนั่นอยากนู่น ไม่มีเงินหรืออะไรต่างๆเราไม่ทราบหรอก ไม่ต้องมาคุกคามกันแล้วไม่ต้องมาทำแบบนี้อย่ามาทำแบบนี้ อย่ามาทำแบบนี้กับคนอื่น คนอื่นเขาไม่ได้สนุกด้วย อืม มันกะจะล้มพี่ดิวให้ได้ล้มได้ไหมล่ะ ทำได้ไหมล่ะ ล้มไหมล่ะทำได้ไหมเนี่ย เห็นหลายคลิปต่อหลายคลิปแล้วรำคาญก็เลยออกมาพูด อืม ตอนเนี้ยคุณจะมา ตอนเนี้ย คุณจะมาขอความเห็นใจจากเราให้เราช่วยเหลือหรือคุณจะมาตบทรัพย์เรา ตอนเนี้ย ตอนเนี้ย คุณสามคนรอส่วนแบ่งกันหรือเปล่าตอนเนี้ย ขอตั้งประเด็นเนี่ย คุณสามคนรอส่วนแบ่งกันหรือเปล่าตอนเนี้ย หืม ไม่ว่าคนทำข่าวไม่ว่าเพื่อนคุณ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับผมเลยสองคนเนี้ย แต่คนนั้นน่ะ คนคนคนนั้นน่ะสำหรับผมถามว่าผมกลัวไหมผมรู้ดีแก่ใจว่า มันเป็นยังไง อืม เออาบอกจะฟ้องจะฟ้อง ต่อให้ฟ้องมายี่สิบล้านผมก็ไม่กลัว ฟ้องมาดิ ยี่สิบล้านสิบล้านคุณเห่าไปได้คุณบอกมาดิ ทำมาดิสิบล้านยี่สิบล้านโอ้ย ฟ้องมาเลยครับตอนนี้ผมรออยู่ ผมรอแต่งตัวหล่อเลยเนี่ยขึ้นศาลเนี่ย วันนี้ไม่ได้เซ็ตผมไม่ได้แต่งหน้านะแต่ใช้ครีมไข่มุก อืม <laughs> จริง อู้ คำก็เด็กเมื่อวานซืนสองคำก็เด็กเมื่อวานซืนทำเหมือนเด็กเมื่อวานซืนไม่ได้ก็เลยมาเห่าเด็กเมื่อวานซืน ประเด็นน่ะ ทำเหมือนเด็กเนี่ยนี่แหละผมเด็กเมื่อวานซืนเนี่ยผมเป็นเด็กเมื่อวานซืนวัยสามสิบสองปีเนี่ย อืม ผมเป็นเด็กเมื่อวานซืนแต่ผมประสบความสำเร็จ success ได้อะ ผมดันชีวิตจากจากจุดนั้นมาถึงจุดนี้ได้ผมต่อยอดชีวิตมาถึง ตรงนี้ได้อะ ผมคิดว่าผม อืม เขาบอกว่ามันเหมือนมันเหมือนคดีทนายทนายใช่ไหม เดี๋ยวพูดตรงๆนะพูดตรงๆนะ พูดจากใจเลยนะ
ดิวธีรภัทร ฝากเสียงนี้ไปถึงดิวธีรภัทรหน่อยนะ เลิกพูดว่า ใครเขาจะไปตบทรัพย์เธอหรือใครเขาจะไปใส่ร้ายป้ายสีเธอ ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันเข้าสู่กระบวนการเรียบร้อยแล้ว ระหว่างเรื่องของเธอกับเจลินเนี่ย ผิดถูกก็ว่ากันไปตามกระบวนการนะ ไม่มีใครเขาคิดจะไปล้มเธอล้มเรื่องอะไรอ่ะนี่มันเป็นเรื่องของการทวงความเป็นธรรมของเจลินเขาส่วนฉันเนี่ยไม่ได้เกี่ยวข้องหรืออะไรเกี่ยวกับขบวนอะไรนะคือหลักๆเลยเนี่ยตัวฉันเนี่ยอีหนิงดีเคเนี่ย เป็นแค่กระบอกเสียง ที่สองสาวเนี่ย เขามามาไหว้วานเรา ให้ช่วยเป็นกระบอกเสียงให้หลักๆเลยอะนะฉันไม่มีส่วนได้ส่วนเสียในเรื่องคดีความของใครหรืออะไรของใครทั้งนั้นน่ะ แต่อยากจะบอกอย่างนี้นะ อยากจะบอกดิวอย่างนี้นะ ถ้ายังมานั่งใส่ร้ายป้ายสีป้าหนิงดีเคไม่เลิกเนี่ย นะวันนี้ฉันคุยกับทนายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ ก็ต้องขออนุญาตดำเนินคดีทางกฎหมายเพราะอะไรรู้ไหมหลายครั้งแล้วนะฮะสตอรี่ที่เธอน่ะฉันน่ะนำเสนออย่างตรงไปตรงมานะในเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ไม่ได้ไปไปใส่ร้ายหรือไปด่าทออะไรเลยฉันก็ทำตัวเป็นกลางที่สุดนะฮะในการนำเสนอเรื่องราวของเจลินสาวสองแล้วก็เจ๊แดง เพราะว่ามันคนอื่นหรือว่าแพลตฟอร์มอื่นหรือช่องอื่นเนี่ยเขาไม่ได้รับเรื่องของพี่ลินสาวสองไปทำ เพราะฉะนั้นน่ะสองสาวก็เลยต้องมายืมยืมช่องทางที่เป็นเป็นตัวฉันเนี่ยเป็นกระบอกเสียงให้นะฮะ เพราะฉะนั้นน่ะ มันไม่ได้เกี่ยวว่าใครเขาจะไปล้มเธอหรือว่าจะไปตบทรัพย์เธอหรือจะไปอะไรนะขอโทษนะลุกไปลุกมาเพราะป้านั่งอยู่ขอบหน้าต่าง เพราะฉะนั้นน่ะเรื่องนี้ การที่จะมากล่าวหาคนนั้นคนนี้ว่าเขาเป็นมิจฉาชีพหรือว่าเขาพยายามจะเออเช่นว่าเรื่องของสิบปีอะไร มาทวงความเป็นธรรมสิบปี เธอก็รู้อยู่แก่ใจ หลักฐานเนี่ยฉันเอาฟาดแล้วเอาขึ้นมากี่รอบแล้วเธอกับพี่ลินเนี่ยไม่ได้ห่างหายกันไปเป็นสิบปีนะฮะเรื่องราวเนี่ยครั้งล่าสุดที่ติดต่อกันน่ะเอาตรงๆมันเพิ่งเดือนเมษาของปีที่ผ่านมานี่เองนะฮะที่เธอนัดไปเจรจานัดไปคุยกันนะฮะเรื่องของความช่วยเหลือเกี่ยวกับ ภาษีที่พี่ลินเขาโดนนะฮะ นั่นก็เรื่องหนึ่ง ก่อนหน้านั้นน่ะโอเคละเธออาจจะ บล็อกไลน์หนีเพราะว่าไปหลอกลวงเขาไว้ก็ไม่อยากจะติดต่อไม่อยากจะสานสัมพันธ์หรือจะด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะการส่งเงินส่งทองเข้าไปในบัญชีของเธอหรือบัญชีแม่เลียบเนี่ย ก็ยังอยู่ในช่วงระหว่างปลายปีสอง สองพันยี่สิบเอ็ด มันสิบปีที่ไหนคะคุณนะฮะเรื่องนี้ก็เรื่องหนึ่งนะ แล้วเรื่องที่บอกว่า รอหมายศาลหรือรอหมายอะไรอันนั้นก็ก็มันก็เป็นกระบวนการที่มันเข้าสู่กระบวนการกันอยู่ นะฮะ ส่วนเธอจะมาพูดย้ำไปย้ำมาเรื่องว่า ใครจะได้ส่วนแบ่งอะไรหรือใครจะได้อะไรอันนั้นมันเป็นปัญหาของพี่ลินไม่ใช่ปัญหาเธอ นะฮะการที่พี่ลินเขาจะเสียค่าใช้จ่ายในการเดินเอกสารในการดำเนินฟ้องร้องเธอเท่าไหร่หรืออะไรเท่าไหร่หรือจะยังไง ค่าใช้จ่ายอะไรจะต้องจ่ายค่าทนายเท่าไหร่อันนั้นมันเป็นปัญหาของพี่ลินเขาไม่ใช่หน้าที่เธอ นะหน้าที่เธอเนี่ยก็ไปสู้กันตามกระบวนปกติแล้วณเมื่อใดเนี่ยที่เธอมากล่าวหาว่าฉันเนี่ยคือกระบวนการที่จะไปตบทรัพย์เธอหรือว่าฉันคือหนึ่งในสามสาวที่จะไปหลอกล่อเธอหรือตบทรัพย์เธอฉันก็ต้องใช้กฎหมายดำเนินคดีกับเธอนะ เพราะว่ามันหลายครั้งแล้วนะฮะวันนี้ฉันได้คุยกับทนายไปเรียบร้อยแล้วฉันไม่ไม่ไม่ปล่อยผ่านอีกแล้วเพราะอะไรเพราะว่าเราเนี่ยเป็นแค่คนนำเสนอเราไม่ใช่สื่อหลักหรือว่าสื่อใหญ่อะไรนะเราเป็นแค่ตัวเล็กตัวน้อยเป็นแค่แม่บ้านต่างแดนที่เอ่อใช้พื้นที่ในการเป็นกระบอกเสียงให้กับคนนั้นคนนี้เขาอย่างตรงไปตรงมาจริงเท็จยังไงเรานำเสนอเนี่ยคุณก็ไปว่ากันตามกระบวนปกติแต่ไม่ใช่ว่าคุณสู้ในข้อมูลของฉันไม่ได้เนี่ยแล้วยูจะไปประโคมข่าวว่าฉันเป็นมิจจี้หรือว่า คราวที่แล้วก็รอบหนึ่งแล้วที่บอกว่าฉันน่ะไปตบทรัพย์อะไรมิจจี้หวานฉ่ำอะไรนั่นนะนั่นก็เรื่องหนึ่งแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นต่อไปนี้น่ะ ทุกคำพูดเธอน่ะ จะต้องได้รับบทเรียนในการดำเนินคดีทางกฎหมายอันนี้ไม่ได้ขู่นะเพราะว่าล่าสุดเนี่ยมอบอำนาจให้ทนายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะแล้วเดี๋ยวมารอดูกันนะฮะ ไม่ต้องไปรอแค่ของเจลินรอของป้าหนิงด้วยนะฮะดิวจะต้องรับผิดชอบนะฮะในการในการดูถูกในการหมิ่นประมาทหรือว่าให้ฉันฉันนะว่าเธอผิดข้อไหนเธอก็ว่าไปสู้ไปแต่ฉันไม่ได้ไปกล่าวหาเธอว่าเป็นมิจฉาชีพหรือเป็นอะไรนะก็พูดธรรมดาสื่อสารปกตินี่แหละเธอต้องไม่มีสิทธิ์ที่จะใส่ร้ายคนอื่นเขาเหมือนกันนะฮะฝากให้เป็นข้อคิดนะน้องดิว แล้วเดี๋ยวเจอกันนะฮะ คำพูดไหนอะจริงเท็จยังไงเดี๋ยวออกมาอธิบายอีกรอบนะเพื่อนๆนะฮะเพราะฉะนั้น ขอใช้กระบวนการยุติธรรมนะฮะดำเนินการกับดิวธีรภัทรไปจากป้าหนิงนี่แหละนะฮะส่วนใครจะอะไรยังไงก็ตามกันตอนต่อไปเนาะเพราะว่าว่าป้ามาหลายรอบแล้วนะฮะโอเคนะคะตามนั้น